ตอนแรกสุดเลยเนี่ยคือเล่าแบบ special มากเลยเนี่ย
ค่ะ
ฉันแก่แล้วฉันไม่อยากอยู่ bedside ใช่ไหมอ่ะเออแบบไม่อยากอยู่
ค่ะ
bedside ไม่อยากอยู่ตอนกลางคืนอย่างนี้
ค่ะ
เออแล้วก็เลยไปหางานอะไรที่มันจบทีเดียว
อืม
แล้วก็มีอันนึงเขาก็เขียนว่า เออขอเป็นประสบการณ์ ไอ ซี ยู ซี ซี ยู หรือ Critical Care Acute อะไรอย่างเงี้ยเออที่มันใช้ความรู้
ค่ะ
assessment ที่มันเป็น critical เสร็จแล้วทีเนี้ยพี่ก็สมัครเลยจ้ามั่นหน้ามั่นโหนกมาก
อือฮึ
<laughs> สมัครไปเลย แล้วก็ทีเนี้ยทุกอันเนี่ยเอ่อเขาจะแบ่งเป็นไตเทียมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น
ค่ะ
chronic ก่อน chronic กับ acute เนาะถ้า acute คืออยู่ที่โรงพยาบาล chronic คืออยู่ที่ศูนย์ หมายถึงว่าเอ่อเป็นศูนย์ล้างไตอย่างเงี้ยเวลาเราจะเห็น เสร็จแล้วทีเนี้ยถ้าอยู่ในอเมริกาเขาจะมีบริษัท ที่เอ่อเป็นเอ่อเอาไว้ดูแลคนไข้เอ่อล้างไตไตเทียม
ค่ะ
คือที่ที่อเมริกาเนี่ยจะมีบริษัทใหญ่ๆ ก็คืออันดับแรกก็คือ DaVita เคยเคยได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ดาวิต้าฟาซิเนียสแล้วก็เอ่อจะมีอีกอันเป็นเอ่ออเมริกันอะไรสักอย่างนี้แหละสามสี่อัน แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่อเมริกา มันเป็น top ของของโลกเลยที่เขาดูเรื่องไตเทียมค่ะ
ค่ะ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะใช้เครื่องของ Fresenius อืมก็คือเป็นบริษัทอย่างหนึ่ง แต่ว่าทีนี้เนี่ยบริษัทพวกนี้เนี่ยเขาจะมีศูนย์ล้างไตแต่ละที่ของอเมริกาค่ะ
อือฮึ
เวลาเราสมัครเนี่ยเราก็จะไปสมัครกับบริษัทต่างๆ เหล่านี้ แต่จะมีโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลที่เขามีไตเทียมของเขาโดยเฉพาะดาวิต้าเนี่ยเหมือนเอ่อถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะเราก็จะเห็นว่าเราจะมีศูนย์ไตเทียมใช่ไหม
อือฮึ
ของโรงพยาบาลแต่ว่าไตเทียมของโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเขาอาจจะไม่ใช่ของโรงพยาบาล แต่ว่าเป็นบริษัท outsource ที่อยู่ในโรงพยาบาล